สี่แล้วล่ะสามสองหนึ่ง เปิดงานอย่างเป็นตาโอปอว่ามันเป็นตามอายุนะคะถ้าใครมีปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าสามารถที่จะช่วย เมื่อได้ว่าชะลอความเสื่อมตรงนั้นได้ด้วยการดูแลอย่างถูกต้อง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็อยากจะไปดูที่บูธแล้วก็ไปดูเรียนรู้ว่านั้นเราจะมีบูธเกี่ยวกับการ
ค่ะ
Discover ก็ไปดูว่าศิริราชเรามีหน้าที่ในการทำวิจัยดูแลในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมอย่างไรในการที่จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
คนเรามีชีวิตที่ยาวนานขึ้นโดยมี
แบบนี้มันมันถ่ายละครไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็คือใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการออกกำลังกายในหลาย ๆ แบบ แล้วก็พยายามนอนให้ครบ
ค่ะ
แปด ชั่วโมง
ค่ะ
ใช่ครับ
นั่นนี่คือการดูแลจริงๆนะบางคนคิดว่าตาแดงแล้วอะไรขนาดนั้น
เชิญทางด้านนี้ได้เลย
ไปหาพี่ดีเจบอมก่อนนะคะ
มาเลยมาเลยนะครับ อันนี้
ตามสิ่งที่คุณหมอควบคุมโดยมือสองมือ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เทศหันมาสบตาพี่โอ๋ว่าคุณนี่ให้ผ่าตัดไปเรื่อยๆใช่ไหมใช่ใช่
เทศบอกว่านั้นเดินไปแล้วเหรอ
พอเทศเพียงแค่ใช้หุ่นยนต์สามนาทีเท่านั้นแค่สวมวิญญาณแพทย์แล้ว
ถูกต้อง
นะคะอยากเล่นละครแพทย์แล้ว
ไม่ยากเลยไม่ยาก
อันนี้คือเวลาไปลงที่ขาแดงครับเทศครับ
เริ่มตาแดงตาแดงเลื่อนมาตอนนี้ แขนกลก็จะทำหน้าที่โดยการควบคุมโดยคุณหมอศัลยแพทย์นะครับโดยนิ้วสองนิ้วเองนิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ควบคุม
ซึ่งตรงนี้นะคะที่น้องเทศเล่นอยู่ใครอยากเล่นนะคะสามารถลงมาลองได้นะคะ
เชิญเชิญ
ครับผม
โดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะครับ
แนะนำอยู่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้ถ้า โอบูนี้คนให้ความสนใจหนาแน่นถ้าสนใจสามารถมาลองได้นะคะ